บักนกว่าเอาไปเฮ็ดอีหยังก็เอาไปเฮ็ดพลาสติก ผู้ใดก็บอกมันเครียดย่านก็เจ้าเครียดแล้วนะ
ได้กางเกงตัวนึงบ่บาง
มันเว้าเพลงเว้าว่าอายเนาะ
ได้กางเกงตัวนึงเราใส่ได้แบบนี้
จักจะเอาไปเฮ็ดหยังมันว่านะ
แล้วก็ได้เสียไว้บักตัวตัวนึง ได้สองตัว
มันพญพรนุ่งมันบอกว่ามันคือพญพร
ยายมุกก็ได้ตั้งหลายตัวแล้วถึงได้ขาดเป็นตัวแล้วว่า แล้วก็ไปว่างแก่แหล่ไว้เซ็ตตัวที่มันแล้วนะนั่นละ มีตัวงามดอกเป็นจังได บัดขาดซะแล้วเนาะนั่งเนาะ
เราจังไหนล่ะ ถามไม่ออกเลย มันมากันเนี่ย
เอาไม่ใช่ฟองก็บอกหลอดได้ตั้งหลายตัว
ป้าดอกบัว
หามันกับผู้บ่าวรอ
ดอกบัว
ตะกี้เนาะเอาไปงานทาสนะอู้ นกป้อง
บัวบาน
หาไปหาพวกเป็นหน้าสายกอบมัน
ก็ทักว่าเป็นที่ทักมาตามหัวตัก
แต่ว่าไปบ่มาผลได้
ระวังมือเด้อมือ
เรือลำแบบนี้ก็เฮา ไป
โอ้
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หั่นเนาะ แพงมันคนละร้อยละร้อย
ปีในรอบปี
ตั้งหลายพันที่เขาเจ้าอะไร2,000 กว่า
อาจจะตู้จะขึ้นหัวเรือก่อนครับ
ไปพิษณุโลก ไปเมื่อวาน
สั่งอาหาร
ถึงท่าแล้วจ้า
อันนี้จะพลาดึงเขา
ไปเกาะดอนแก้วแล้วก็ไปเกาะดอนปูแล้วก็ดอนแก้วจ้า
ที่ตายว่ากันเขาบ่แซ่บที่บ่อยาก
คืนพระจันทร์เต็มดวง
ทอดฮิตเนาะ
บอกได้ได้ลงมา
รับ
ไม่ได้รับแล้วมันยิงฟ้ายิงหมอก
ต่อ
โอ้โห ได้สายหนึ่งเลยนะ
Yes sir ยาวด้วย
สายบัวเหรอ
Yes sir
ไปแกง
ครับเด้อควบคุมเด้อ
ได้มาดอกหนึ่ง
เชือกยังไงเชือกยังไง
สายบัว
สายบัว ได้มาดอกหนึ่ง
ค่อยถึงนะครับเรื่อง มันค่ายางก็ให้กินยาก
เจ้ายังบ่ทันได้ตื่น ไอ้กี้คนดึงเอา
ได้สายเดียว
ใส่กระต้าไว้
สามสายพอดี
แกไปตำ
อันนี้ก็พอดีแกงอยู่ได้ล่ะ
กินน้ำเด้อผู้ใดอยากน้ำ